สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับช่องเจ๋งเป้ง Amazing นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมากินของอร่อยตำนานของชลบุรี เป็นก๋วยเตี๋ยวธัญรสลูกชิ้นชั้นหนึ่งเป็นตำนานของชลบุรีคู่มาโอ้โหตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่อะ น่าจะ 40-50 ปี สาขานี้ก็รู้สึกว่าน่าจะ 20 กว่าปีแล้วล่ะ สาขานี้คือสาขาอ่างศิลานี่อยู่ติดกับข้างๆกับ ที่สำนักงานเทศบาลอ่างศิลา รสชาตินี่เรียกว่าบอกก่อนเลยว่าธัญรสเนี่ยมีหลายสาขานะครับ ที่ซื้อติ๊กเอเขาเรียกนะซื้อสูตรซื้ออะไรไปนะแต่บางทีไม่คงเส้นคงวา แต่ร้านนี้เนี่ย เขาเป็นญาติกัน กับสาขาใหญ่ที่ชลบุรี ก็เรียกว่ามาชิมตลอดแล้วถ้าเกิดแวะมาถ้าเกิดมาแถวเนี้ยมาแวะชิมตลอด เรียกว่า รสชาติคงเส้นคงวาความนุ่มเนียนของเนื้อตุ๋นต่างๆ หรือว่าจะเป็นรสชาติของลูกชิ้น เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างอ้าวไปดูกัน เอานี่เพื่อนๆ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเราก็มาแล้ว อันนี้สั่งเป็น เกาเหลา รวมทุกอย่าง อะไรเนี่ย ม้าม อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ขอบกระด้งนะ อันนี้อะไร ตับ นี่อะไร ลิ้นเนี่ย เนื้อเปื่อยอ่ะนี่เนื้อสด ลูกชิ้น มีเอ็นมาหน่อย เนี่ยมีเอ็นนี่เอ็นนี่ เดี๋ยวชิมน้ำก่อน จริงๆร้านเนี้ยมาประจำประจำเลย เป็นอะไรที่คงเส้นคงวา ร้านธัญรสเนี่ยเขาจะเป็นสูตรที่ว่าไม่ ได้ใช้ยาจีน จะเป็นสูตรน้ำซอส แล้วก็เน้นกลิ่นของเนื้อ นี่ถ้ามาธัญรสนี่ ต้องมีนี้น้ำพริกโกศล ซอสพริก เขาจะใช้โกศล แล้วแต่นะบางคนก็ใส่ไปในนี้เลยแต่ผมชอบจิ้ม แล้วก็เดี๋ยว ปรุงพริกนิดนึงนี่ดูพริก เครื่องปรุงในสังเกตไหมสะอาดสะอ้านนะ ใส่พริกนิดนึง น้ำตาลนิดนึง โอเค เดี๋ยวมีฝาปิดสะอาดสะอ้าน คลุกก่อน คนตอนนี้คนถ่ายก็คือน้ำลายแล้วเพราะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้ามาเลย โอ้เที่ยงครึ่งแล้วด้วย วันนี้ก็พาสมาชิกมานี่ สมาชิก bye bye หน่อย bye bye กล้องหน่อย เดี๋ยวดูนี่ วิธีการกินเนี่ย ข้าว10 บาทอันนี้เกาเหลานี่ก๋วยเตี๋ยว50 บาท เกาเหลา60 บาท นี่ก่อนเลย เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย น่องลาย น้ำซุปร้อนๆ คงเส้นคงบา
นี่เราก็เป็นเกาเหลา มีลูกชิ้น เอ็นแล้วก็เนื้อเปื่อยนะคะชอบกินแบบนี้ กินแบบไม่ปรุงค่ะ
อันนี้สามอย่างเลยนะ
น้ำซุป ใช่
สั่งเป็นประจำแบบนี้
เหมือนเดิมเข้มข้น
ไอ้ผักบุ้งเนี่ยเขาไม่ได้ลวกนะเขาแบบว่าน้ำร้อนๆแล้วก็ใส่มาเลยนะ
นิดนิดไม่เยอะ
ไหนบอกเพื่อนๆหน่อยมันมีรสชาติเป็นยังไงมั่งเอาลูกชิ้นแล้วกันนะ
ลูกชิ้นอ่ะ
ธัญรสนี่เขาเด็ดลูกชิ้นเลยนะ
ใช่ หนุบหนุบเนื้อเต็มเต็มไม่มีแป้ง ลูกชิ้นแบบ เคยกินลูกชิ้นเนื้อ
มันมีความหอมแล้วก็มี
ใช่มีความหอม
รสชาติของมันนะเป็นเอกลักษณ์
ใช่ เอกลักษณ์ของมัน อร่อย มาเมื่อไหร่ต้องสั่งทุกที อยากกินกับข้าวสวย
ไหนลอง กินเอ็นหน่อยเอ็นกับข้าวสวยหน่อย ดูเพื่อนโอ้โหนี่เอ็น
เอ็นใหญ่มากเลย
หนึบหนึบ เป็นไง
เคี้ยวง่ายไม่เหนียว กินข้าวสวยนะ
พอดีพอดีไม่เละนะ
ใช่ กำลังดีกำลังเคี้ยว
ข้าวเขาดีด้วยนะ เขาเลือกข้าวดี
อร่อยต้องมาชิมกันเรื่อยๆเหมือนเดิม เป็นไงบ้างจ๊ะรสชาติ
เนื้อนุ่มหนัง
อร่อยค่ะ
อร่อยมากเลยร้านนี้เยี่ยม
เนี่ยหมดเลย
หมดเกลี้ยงเลยเนี่ย
ป๊อกเลย
ป๊อกเลยสองชามเลย
วันนี้สองชาม
ทีนี้คนนี้สองชามเลยเนี่ย
ร้อยตังหู้
ฝากร้านหน่อยนะคะ
ครับฝากร้านหน่อยนะครับ
ร้านอยู่ที่ไหน
ร้านอยู่ ติดเทศบาลอ่างศิลาครับ
เปิดมากี่ปีครับสาขานี้
เปิดมาตอนนี้ก็ 21 ปีแล้วครับ
มีอะไรบ้างครับที่ร้าน
มีหมูมีเนื้อครับก๋วยเตี๋ยวเกาเหลาครับ
ร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิด7 โมงเช้าปิด บ่าย 3ครับ
มีวันหยุดไหมคะ
หยุดทุกวันพุธครับ
อ๋อเหรอ เอามากินนานๆไม่รู้เลยนะ โทรศัพท์ไหม
ครับเบอร์โทรที่ร้านนะครับ 0989353593 ครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ 0993293295 ครับ ธัญรสสาขาอ่างศิลาครับ
ขอบคุณมากค่ะ